สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้แม่เพลินมีไพ่สำรับนี้นะคะกับหัวข้อที่ว่าใครกำลังมีความกังวลหรือว่ามีความคิดมากเกี่ยวกับตัวคุณอยู่ หรือว่ามีความกังวลว่าจะเอายังไงดีว่ากับความสัมพันธ์นะจ๊ะเขาเป็นใคร เรื่องราวนี้แม่เพลินใช้พลังงานโดยรวมอาจจะตรงได้หรือไม่ตรงได้นำไปปรับใช้เท่านั้นอย่าลืมกดติดตามแม่เพลินไว้ด้วยนะคะหรือเดี๋ยวคอมเมนต์มานะคะว่าใช่ไม่ใช่หรืออย่างไรนะจ๊ะใครคะกำลังคิดกังวลกับตัวคุณอยู่ค่ะแม่เพลินขอไพ่3ใบก่อนแล้วกันนะคะ ภายใน3นาทีนี้นะ ใครคะเป็นคนที่กำลังกังวลกับตัวคุณอยู่ค่ะไพ่บอกว่าค่ะ Two of Cups ค่ะแน่นอนเป็นคนที่มีความรู้สึกดีต่อคุณแน่ๆแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้เขาคนนั้นเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากเราก็ได้ค่ะอาจจะเป็นคนที่นะคะคุยกันเจอกันทางโลกออนไลน์ก็ได้หรือว่าเป็นคนคุยระยะไกลก็เป็นไปได้ค่ะและนะคะแม่เฟิร์นบอกว่าเขาคนนั้นนะคะเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอาจจะสายฝอก็ได้หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือว่าเป็นคนที่ทำงานรับราชการก็ได้นำไปปรับใช้นะจ๊ะและเขาเป็นใครอีกคะไพ่บอกว่านะคะเป็นคนค่อนข้างบางคนนะเจอกันในเรื่องของการทำบุญเจอกันในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารหรือว่าเรื่องของการงานก็ได้ค่ะนะจ๊ะทำบุญการงานหรือว่าเพื่อนฝูงแนะนำก็ได้ค่ะนะจ๊ะและนะคะถามว่าใครเขาเป็นใครคะที่แบบมีความกังวลกับเราอยู่ค่ะแม่เพิ่นว่าตอนนี้เขาหึงเราปะคะตัวเองความสัมพันธ์นี้รู้สึกดีต่อกันแต่ว่าไพ่บอกว่า2ถ้วยรู้สึกดีต่อกันแต่ว่า2ดาบเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่ายังไม่ค่อยชัดเจนแต่ในความที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนั้นแม่เพิ่นคิดว่าเขามีความก้างๆหึงๆเราอยู่เหมือนประมาณแบบ จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจนแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำไมเขาหึงเราออกมาเนี่ยและทำให้เราสับสนนะคะเขาทำให้เราสับสนและแม่เพนถามให้ค่ะว่าเขาคนนั้นทำให้เราสับสนด้วยหรือเปล่าหรือว่าตัวเขาสับสนไหมเนาะแม่เพนว่าเขาทำให้เราสับสนแต่ตัวเขาสับสนยิ่งกว่าเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปยังไงแม่เพนขอถามให้ว่าเขาคนนั้นนะคะทำไมล่ะคะถึงไม่รู้จะไปยังไงไพ่ขึ้นเดอะมูนอะคิดมากกังวลกังวลเรื่องอะไรก่อนแม่เพนถามให้ค่ะกังวลว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะไปได้ยังไงหรือกังวลเรื่องเอ๊ะเขาจะมีความรับผิดชอบพอไหมที่จะไปต่อกับเราหรือว่าจะมีคอมมิชเมนต์ให้กับเราได้หรือไม่แม่เพลินมองว่าเขาคนนั้นค่ะที่เราถามถึงว่าเขามีความกังวลอะไรกังวลว่าเขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใครเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะนะจ๊ะแล้วเขาคิดอะไรอีกจ๊ะเขาคนนั้นนะจ๊ะคิดว่าเฮ้ยสักมีสักวันที่เราตัวเรากับเขาเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าบางครั้งเนี่ยตัวเราไม่เพิ่งขอดูตัวเราซิมาทางตัวเราไพ่ขึ้นมาหนึ่งดาบตัวเราก็มีความคาดหวังและพอเมื่อมีความคาดหวังแล้วปุ๊บเราก็มีการแสดงออกทำให้เขารู้สึกอึดอัดจากดังนั้นไม่เพิ่งคิดว่าเขาคนนั้นนะคะมีความนอยมีความรู้สึกว่าเสียดายมีความรู้สึกว่าจะเอายังไงดีเขาแม่เพิ่นว่าเขาสับสนดังนั้นนะคะแม่เพิ่นคิดว่าความสัมพันธ์นี้ตั้งอยู่บนความคาดหวังของเราจึงทำให้เขาสับสนแม่เพิ่นคิดว่าเป็นแบบนั้นลองไปปรับใช้เอานะคะใช่หรือไม่ใช่คะตัวเองนะคะ